บรรยากาศ ยามมื้อแลงจ้า ลมวีวีมีแฮงคึกคักคึกคัก ดอกหญ้าสวยๆจ้า วันนี้อากาศเย็นค่ะ มากับด่างเหมือนเดิมครับผม ด่าง สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ โอ้ ลูกมือนะวันที่ 23จ้า ฝนตกจ้า ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ป๊อแปะป๊อแปะ ไปย่างย่างดีๆลูกย่างตีนหน่อยๆ หาแม่แน่แม่สิมื่น อยากกินขี้นกเด้ ไป เสียงนกจ้ะจ๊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 ะ ซากุระ Sweden จะสวยงามค่ะ งามหลาย ซากุระ จ้า ไปดัง บานกำลังสวยเลยจ้ะ อากาศมันนี่ก็มืดครึ้มคือฝนสิตกจ้ะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนก็ตก เสียงนกจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะธรรมชาติ โอ้ยสวยงามค่ะ สวยงาม ไปด่างย่างต่อ อันนี้จะเป็นพันธุ์กลางจ้ะ อันนี้สิออกดอกก่อน ดอกปานกลาง อันนี้จะเป็นดอกใหญ่จ้ะ จะออกทีหลัง หอมจ้ะ ดอกไม้หอมหอม ดอกไม้จ้า โอ้ย คือสวยแท้ ธรรมชาตินี่มีแต่สิ่งที่สวยงามจ้ะ สีเหลืองสีแดงตัดกันดีดี สวยงามจริงๆ ดอกอันนี้ ดอกอีหยังล่ะพี่น้อง โนนเดิงเดิดเราก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่นจ้า แต่ก็มีเมฆหมอกอยู่ประมาณอีก 3 4 5 มื้อก็สิมีฝนมาอีกจ้ะ สวยงามตามธรรมชาติ ตอนนี้แม่แนมไปทางไหนก็เขียวไปหมดเลยจ้ะ พ่อกับลูกเขาเล่นกัน ลูกชายก็ห้าวหาว เฮ้ยดัง ตอนนี้ก็ปลายเดือน 4 จ้า ปลายเดือน 4 ก็สิเริ่มเห็นสีเขียวเนี่ยแหละจ้ะ เพราะว่าก็ 50% เนาะ 50-60% ใบไม้ก็จะเริ่มออก ดอกไม้ก็จะเริ่มออกเยอะแล้วจ้ะ 50-60% จ้ะ หันไปทางไหนก็จะเขียวชอุ่มไปหมดเลยจ้า อันนี้อีกมุมหนึ่งจ้า รุ้งกินน้ำ สวยๆ เลยจ้า อ๋อ ฝนรินนิดหน่อยจ้ะ แค่มื้อเดียวจ้ะ วันเดียว โอ้โห วันเดียวดอกบานหมดเลย สวยบ่พี่น้อง มื้อนี้มันโชว์ฝนตกจ้ะ แต่ว่าก็มืดคืออยู่ พอมืดจังสิลงเม็ดสองสามเม็ด ลมมากะหนีเบิดจ้ะฝนจ้ะ <coughs> ดอกไม้สวยๆ วีซบป่ะจ้ะ แต่ส่วนมากดอกอันนี้มันสิมีแต่สีขาว ส่วนมากหน่อยที่สิเห็นเป็นสีม่วงกับสีชมพูนี่จ้ะ ทางนี้จ้า สวยๆ เลยจ้า ดอกไม้ตามฤดูกาล ส่วนมากสิมีแต่สีขาว สีนี่บ่ค่อยเห็นจ้ะ โดนๆ จังสิเห็นเทื่อ เขาก็จะปลูกเป็นแนวเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ วันนี้ลมแรงมาก วันนี้วันที่ 3 เดือน 5 จ้ะ ก็เริ่มมีแดดละจ้ะ เริ่มมีแดด อากาศก็เริ่มดีขึ้น ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มไปหมดแล้วจ้ะ ท้องฟ้าสดใส มื้อนี้ก็เย็นสบายจ้ะ บ่หนาว แล้วเดี๋ยวสิ ดอกไม้บางชนิดก็เริ่มกำลังป่งเนาะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งล่ะ จังสิบานหลาย เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า อันนี้ฮุ่งละจ้ะ คล้ายๆ เผิ้ง ป๊าด บลูเบอร์รี่มันมาดกคักดกแน่แท้ดอกอะ แต่ว่ารอฝนจ้ะ <laughs> สิมีฝนบ่ ดกดกดอกแหม สะออนดอกบลูเบอร์รี่ อันนี้ต้นเดือน 5 จ้า เธอคือมาผู้เดียวฮุ่งละ นางมาหากินน้ำหวานจ้ะ นางมาหากินน้ำหวาน มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่4จ้ะ ลมแห้งแห้งมื้อนี้มาเบิ่งนกจ้ะ นี่จ้ะสวยงามจ้ะสวยงามตามธรรมชาติ ต้นไม้มีแต่สวยๆจ้ะ หลงไหลในธรรมชาติจ้ะ แวบมาดูทางนี้ เย็นอยู่มื้อนี้ เย็นหลายเย็นหูจ้อยๆเลยจ้าคนก็มาเบิ่งนกหลายอยู่จ้ะ ลูกอะไรอะ เสียงนกจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ วันนี้จุดชมนกจ้ะมีย่างบาร์บีคิวพร้อม มื้อนี้มีแดดแน่มีเมฆแน่จ้ะ คุณ มองนี่เป็นมองชมนกมันสิมีป้ายอยู่มีนกอีหยังแน่ก็สิย่างไปพูนรอบๆพุ่นจ้ะ อันนี้โต๊ะงามงามจ้ะ เราก็จะนั่งกินอาหารตรงนี้จ้ะ อันนี้เป็นคอกม้า โอ้เห็นผู้หนึ่งยืนชมนกอยู่พุ่น อากาศวันนี้เย็นมากเพราะว่ามีลมทั้งวันเลยจ้ะ อันนี้เขาเรียกแยกจ้ะ คือห่านบ้านเฮาเนาะ นี่มาเดินเล่นจ้ะ มาตื่นลม ลมแห้งจ้ะมื้อนี้ เฮ้ย ต้นไม้เก่าแก่จ้ะสวยมาก กำลังออกดอกออกใบเต็มเลยจ้ะ มุมนี้สวยมากเลยจ้ะ ชอบชอบชอบมุมนี้ โซนนี้ก็มีแต่ต้นไม้เก่าแก่จ้ะ แต่ว่ามีแต่ต้นงามๆ Så fint till. Jag tycker om. Oh, så mycket fint.
วันนี้วันที่ 4 เดือน 5 จ้ะ ลมแรงมากแล้วก็มีหิมะตกด้วยจ้ะ ซาไปแล้ว แต่เห็นขาวๆไกลๆ ลมแฮงพัดปานเต็นท์สิพัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ